สวัสดีท่านด้วยกับผม RedRibbon Channel กันอีกครั้งนั่นเองนะวันนี้เราจะมารีวิว mod ใน Minecraft Java Edition กันนั่นเองนะซึ่ง mod ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะฮะก็คือ Kamen Rider Craft นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่รู้นะฮะผมก็เป็นหนึ่งในแฟนของ Kamen Rider เหมือนกันนั่นเองนะฮะและ mod นี้นะฮะก็ประกอบไปด้วยเข็มขัดการแปลงร่าง monster และอีกมากมายเลยทีเดียวนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยครับ เอาละฮะก่อนอื่นเลยนะฮะ mod นี้จะรวบรวมของจากไอเทมจากซีรีส์ทั้ง 5 ซีรีส์นะฮะได้แก่ Double Amazon Ex-Aid Zi-O และ Zero One นั่นเอง เรามาเริ่มจาก Rider Double กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Rider Double นะฮะเราจะมีอยู่ 2 เข็มขัดด้วยกันนั่นคือ Double Driver นะฮะและ Lost Driver นั่นเองนะครับซึ่งขอบอกก่อนนะฮะว่า mod นี้นะฮะยังไม่มี recipe สำหรับการ craft นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นใน Survival Mode ก็ขอเสียใจด้วยนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาดู Rider Double กันก่อนดีกว่านะฮะสำหรับ Rider Double นะฮะเราจะมี Double Driver นะฮะพร้อมกับ Gaia Memory อยู่ 3 combo นั่นเองนะฮะคือ Cyclone Joker นะฮะ Heat Metal และ Luna Trigger นั่นเองนะฮะและวิธีการใช้เข็มขัดนะฮะนี่ก็เป็น apply กับทุกเข็มขัดที่ผมจะพูดต่อจากนี้นะครับก็คือการใส่เข็มขัดหมายถึง Gaia Memory ก่อนปึ๊บ ยัง มันไม่สมควรทำแบบนั้นนะฮะ และหลังจากนั้นคุณค่อยใส่ Double Driver และคุณก็จะกลายเป็นคาเมนไรเดอร์ดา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 บลูตูตูตู ตูตูตูเมื่อคุณเป็น Rider Double นะครับคุณได้ jump boost speed strength resist และ regen และ fire resist นั่นเองนะฮะค่อนข้างจะครบครันกันเลยทีเดียว แต่ถ้าผมอยากจะเปลี่ยน combo นะฮะก็ง่ายๆนะฮะคือการหยิบ combo มาก่อนนะฮะ แล้วเราก็ถอดอันนี้ออกนะฮะแล้วเราก็ใส่ combo ที่เราต้องการจะแปลงร่างนั่นเอง วู้ลูน่าโทริกาลูน่าโทริกา ลูน่าโทริกา เราจะมีอาวุธอยู่เหมือนกันนะฮะคือ Metal Shaft แล้วก็ Trigger Magnum นั่นเองนะครับ ซึ่ง Metal Shaft ก็จะเป็นของHeat Metal นะส่วน Trigger Magnum ก็จะเป็นของ Luna Trigger นะฮะแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้คู่กันนะฮะคุณจะใช้นี้กับ Luna Trigger ก็ได้หรือยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลย หรือว่าถ้าคุณเทพพอนะคุณก็ใช้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย ต่อมานะฮะก็คือ Lost Driver นั่นเองนะซึ่ง Lost Driver ก็ใช้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Skull หรือ Eternal นั่นเองนะแต่ mod นี้ยังไม่ add Eternal เข้ามานะฮะก็หวังว่าเขาจะ add Eternal เข้ามาในอนาคตนั่นเองนะแต่นี่คือ Lost Driver ครับ Henshin ว้าวว้าวว้าว ว้าวซึ่งเขาก็จะมีอาวุธประจำตัวของเขาก็คือ Skull Magnum นั่นเองนะฮะซึ่งสร้าง damage เหมือนกับ Luna Trigger เลยนั่นเอง ต่อมานะฮะก็จะเป็นซีรีส์ที่ใครหลายๆ คนค่อนข้างจะชอบนะฮะคือ Kamen Rider Amazon นั่นเอง นะสำหรับ Kamen Rider Amazon นะฮะก็แน่นอนนะฮะว่าเราจะมี Kamen Rider Amazon Omega นะฮะและ Alpha นั่นเอง นะครับเดี๋ยวสำหรับ Kamen Rider 2ตัวนี้คุณต้องใช้ชุดทั้งหมดนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่คุณต้องใช้ชุดทั้งหมดนะฮะเพื่อแปลงร่างนั่นเองนะครับแล้วเขาก็ยังเพิ่ม handgun shotgun และ sniper rifle มาด้วยนั่นเองแต่ผมจะโชว์ให้ดูนะฮะว่าการแปลงร่าง kamen rider amazon นั้นเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแสดงแบบ impression เหมือนแบบในซีรีส์ดูนะ <coughs> มันต้องค่อนข้างวายหน่อยค่อนข้างวายหน่อย เอา เอาละ Amazon โอ้ my god ต่อมานะฮะก็คือคาเมนไรเดอร์อัลฟานั่นเองนะฮะหรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่าพี่ตูนนั่นเองนะฮะก็เหมือนปะล่ะมันเหมือนจริงปะล่ะ นะและนี่คือคาเมนไรเดอร์อัลฟาครับก่อนอื่นคุณต้องกินไข่ไม่ใช่นี่คือคาเมนไรเดอร์อัลฟาครับ เฮนชิม หมายถึงอเมซอน โอ้เนโนวาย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 เมื่อคุณแปลงร่างเป็นอัลฟานะฮะคุณก็จะสร้างระเบิดแล้วก็มีไฟรอบตัวนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะแปลงร่างในบ้านก็ <laughs> คิดดีๆแล้วกันนะครับ โอ้ฝนตกพอดีขอบคุณพี่ฟิลเอาละฮะต่อมานะฮะคือ Kamen Rider Ex-Aid นั่นเองคุณหมอพยาบาลของเรานั่นเอง นะครับซึ่งเราก็จะมี Gamer Driver และกาชัด Mighty Action X นะฮะซึ่งก็มีคาเมนไรเดอร์ตัวเดียวใน mod นี้นะฮะค่อนข้างน่าสงสารนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นไรเดอร์โปรดนะสำหรับใครหลายๆคนที่เริ่มมาดูไรเดอร์ใหม่ๆก็ได้นะครับสำหรับ Kamen Rider Ex-Aid นะฮะและนี่คือ Kamen Rider Ex-Aid ครับ ใจเฮนชิม Mighty Jump Mighty Kick Mighty Mighty Action X ว้าว ต่อมานะครับคือ Kamen Rider zi o นะฮะหรือจอมมารสุดโปรดของใครหลายๆคนนั่นเองนะครับ และสำหรับ Kamen Rider zi o นะฮะเราก็จะมี Kamen Rider zi o ตัวเดียวนั่นเองนะสำหรับ mod นี้นั่นเองนะครับ เราก็จะใช้จิคุไรเวอร์นะฮะและ Geo ไรวัตเพื่อแปลงร่างนั่นเองนะซึ่งสำหรับ mod นี้นะเขาเพิ่มฟอร์มมาถึง 4 แบบให้คุณสามารถเปลี่ยนได้นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ หลังจากผมแปลงร่างเป็น Geo แล้วแล้วกันเห็นชิม คาเมนไรเดอร์ zi o วอสสรรเสริญหน่อยสิ วอส สรรเสริญด้วยกัน และนี่ก็คือ Kamen Rider zi o นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ Rider zi o นะคุณสามารถเปลี่ยนฟอร์มได้ถึง 4 แบบนะฮะคือ Build นะฮะ Ex-aid นะฮะ Gaim และ Decade นั่นเอง นะครับ สำหรับ Build นะฮะคุณก็แค่คลิกขวานะฮะเพื่อเปลี่ยนฟอร์มกันเลยทีเดียว ต่อมานะฮะ Rider Ex-Aid นั่นเองนะครับ โอ้ เอ็กซ์ ไกมนะฮะเป็นตัวที่ 3 นั่นเอง โอ้โห มือตุ้งตุ้งและสุดท้ายไรเดอร์ที่ผ่านทางมาอย่างคาเมนไรเดอร์ดีเคดนั่นเองนะครับ โอ้โอ้ ว้าว ดีเค ดู เปฟและสุดท้ายนะฮะแหลบไม่แหละแหลบแลบ และถุดซ้ายถุดซ้ายอะไรวะและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะนั่นคือ Kamen Rider Zero One นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ Kamen Rider Zero One นะเขามีไรเดอร์ที่แปลงร่างถึง 2 ตัวด้วยกันนะฮะคือ Zero One และ Vulcan นั่นเอง นะครับโดย Zero One นะฮะสามารถแปลงร่างได้ถึง 5 ฟอร์มกันเลยทีเดียวนะครับเรามี Rising Hopper นะฮะ Flying Falcon Biting Shark Flaming Tiger Shining Hopper นะฮะและ Vulcan นะฮะเราสามารถแปลงร่างเป็นได้แค่ Shooting Wolf ณตอนนี้นะฮะนอกจากนี้เขายังมี Attach Caliber นะฮะ Attach Arrow และ Attach Shotgun มาด้วยและนี่คือ Kamen Rider Zero One อ่ะนั่น <laughs> What is that?
Zero One Driver.
อ่ะชวง เฮจิม
Progrise.
วู้ บัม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  Rising Hopper
A jump to the sky turns to a rider kick.
และนี่คือ Kamen Rider 01 01 01 01 0 โดย Zero One นะสามารถแปลงร่างได้ถึง 4 ฟอร์มด้วยกันนะซึ่งแต่ละฟอร์มก็จะมีความสามารถที่ชัดเจนกันเลยทีเดียว Flying Falcon
Progrise. Fly to the sky. Flying Falcon.
ว้าว
Spread your wings and
And prepare for a force.
นะสำหรับ Flying Falcon นะฮะก็ไม่ต้องคิดกันแล้วนะฮะถ้าคุณเป็น Survival คุณก็สามารถบินได้นั่นเองนะครับโดยถ้าเรา game mode Survival นะฮะคุณจะเห็นว่าเราสามารถบินได้นั่นเองนะฮะใน Survival Mode นะซึ่งเป็นความสามารถที่ค่อนข้าง OP นะฮะสำหรับ Flying Falcon นั่นเองต่อมาคือ Biting Shark นั่นเองนะครับ
Progrise.
Fangs that can chop through concrete.
Concrete นะฮะสำหรับ Biting Shark นะฮะก็คุณก็สามารถ ว่ายน้ำได้นานขึ้นนั่นเองนะเมื่อคุณมี water breathing นั่นเองนะครับหรืออาจจะอยู่ในน้ำได้อัถาวรกันเลยทีเดียว <laughs> ต่อมานะฮะคือ Flaming Tiger นั่นเองนะครับ
Progrise.
Explosive power of 100 bombs.
Explosive Power 100 Bomb นะฮะ คุณอาจคิดว่าเราต่อยแล้วจะติดไฟนะ แต่ไม่ใช่นะฮะ คุณแค่ได้ Fire Resistance เพิ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้าง disappointing นะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรแล้วกัน และสุดท้ายนะฮะ คือ Shining Hopper นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นร่าง เกือบจะอัปเกรด question mark ซึ่งเป็นร่างเกือบจะอัปเกรดนั่นเองนะฮะ หรือว่าร่างก่อนที่จะเป็น Assault Hopper นั่นเองนะฮะ
Progrise!
The rider kick increases the power by adding to brightness.
โอ้ โอ้
Shining Hopper! When I shine,
Darkness Fade นั่นเองนะฮะโคตรเท่กันเลยทีเดียวนะฮะ
darkness fades.
นอกจากคุณจะได้เอฟเฟกต์สีเขียวรอบตัวแล้วเนี่ย คุณจะสามารถวิ่งได้เร็วโคตรนั่นเองนะฮะ แล้วก็โดดสูงขึ้นเป็นเท่าตัวจากร่างหลักกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นความสามารถที่เจ๋งโคตรกันเลยทีเดียวนะครับว้าวสุดท้ายนะฮะก็คือ Kamen Rider Vulcan นั่นเองนะ คือ Kamen Rider คนสุดท้ายของ mod นี้นั่นเองนะครับ
Shot Riser.
Shot Riser
Shot Rise.
Shooting
The elevation increases as the bullet is fired.
และแน่นอนนะฮะเมื่อเรามีคาเมนไรเดอร์เราก็ต้องมีตัวร้ายนั่นเองนะ ซึ่ง mod นี้นะฮะก็เพิ่มตัวร้ายจากคาเมนไรเดอร์ซีรีส์มากมายเข้ามาอยู่ใน mod ด้วยนั่นเอง นะครับ โดยก่อนอื่นนะฮะเราจะไปดู Passive Mob กันก่อนนะฮะ เราจะมีฮิวมาเกียและฟูกินโฮไกทาโร่นะฮะ และไหนๆก็มันไหนๆแล้วนะฮะ เรามาพูดถึง biome นี้ก่อนดีกว่านะฮะ ที่ผมอยู่นี่คือ biome Zero One นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็น biome ที่จะ spawn mob จากซีรีส์ของ Kamen Rider Zero One ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็เห็นตรงนั้นแล้วเป็น spoil นิดหน่อยนะ <laughs> โอเค ม็อบตัวแรกนะฮะ ม็อบตัวแรกที่เป็น passive mob ก็คือคิวมาเกียนะฮะ หุ่นยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นผู้ช่วยของมนุษย์นั่นเองนะฮะ แต่สำหรับ mod นี้แล้วฮิวมาเกียมีหน้าที่ทำอะไรครับฮิวมาเกียมีหน้าที่ขายของให้คุณนั่นเองนะฮะ และนี่คือ driver อันเดียวที่คุณสามารถใช้หาได้จาก Survival นั่นเองนั่นคือ Zero One Driver นะฮะ โดยการแลกด้วย Hidden Microchip นั่นเองนะ ซึ่ง Hidden Microchip สามารถหาได้จากการฆ่าม็อบทุกตัวที่มาจาก Kamen Rider Zero One นั่นเองนะฮะ รวมถึงการฆ่ามึงด้วยนะ รู้เปล่า มึงรู้เปล่าฮะ มึงมีค่าได้แค่1 Microchip เท่านั้นนะครับ นี่ก็คือ Zero One Driver นะฮะ นอกจากนี้เขายังสามารถขาย Rising Hopper Progress Key หรือว่าจะเป็นพวก Biting Shot สุดท้ายนะฮะเขาก็จะมีขายไข่ spawn Vulcan ด้วยนั่นเองนะครับ โดยการใช้ 30 Microchip นั่นเอง ม็อบตัวที่2นะฮะคือฟูกินโฮไคทาโร่นั่นเองนะฮะ เห็นดีๆก็ตลกกับตัวเนี้ย นะตัวนี้นะฮะถ้าใครจำได้เขาจะอยู่ในตอนแรกของ Kamen Rider Zero One ซึ่งเป็นฮิวมาเกีย comedy นั่นเอง comedian นั่นเลย chameleon ซึ่งเป็นฮิวมาเกีย comedy ซึ่งเป็นฮิวมาเกีย comedian ซึ่งเป็นฮิวมาเกีย comedian นั่นเองหรือว่าคนเล่นมุกตลกนั่นเองนะฮะซึ่งเขาเนี่ยมีหน้าที่ขายอาวุธให้กับคุณนั่นเองนะฮะโดยการใช้ไมโครชิป30นะฮะซึ่งสามารถเอาไว้แลก Attach Caliber หรือคุณจะแลก Attach Shotgun ได้นะฮะซึ่งเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะทรงพลังมากเลยทีเดียวต่อมาเรามาดูคาเมนไรเดอร์ที่อยู่ใน mod นี้ที่เป็นม็อบกันบ้างดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยเราก็จะมีเพื่อนพระเอกอย่างคาเมนไรเดอร์นักแงะอย่างคาเมนไรเดอร์วอลแคนนั่นเองนะซึ่งเขาจะสามารถ spawn ได้ใน biome ของ Zero One นะฮะหรือว่าคุณสามารถซื้อไข่เพื่อมา spawn เขามาก็ได้ซึ่งเมื่อฆ่าเขาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ Shot Riser นะฮะแล้วก็ Wolf Poke Rice Key นั่นเองนะทำให้เราสามารถแปลงร่างเป็นวอลแคนได้นั่นเองต่อมานะฮะเรามาดูในเรื่องของตัวร้ายกันบ้างดีกว่าอย่างเช่นเมซุโบะจินไรเน็ตนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นตัวร้ายในเรื่องของ Zero One นั่นเองนะฮะซึ่งก่อนอื่นเรามีโทบิรุมาเกียนะฮะอ่านชื่อไม่ออกนะฮะแต่เอาง่ายๆคือฮิวมาเกียที่ถูกคลุมคลั่งนั่นเองนะฮะหรือว่าโดนแฮ็กจากโฮโดบิและจินในเรื่องนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะเป็นศัตรูกับฮิวมาเกียธรรมดาที่เราเพิ่งโชว์ไปเมื่อก่อนหน้านี้นั่นเองและขาดไม่ได้เลยนะฮะคือ2หัวหน้าแก๊งของเมซุโบะจินไรนะฮะก็คือโฮโดบินะและจินนั่นเอง นะครับซึ่งเขาก็จะเอาจินในเรื่องของโฮโรบิเนี่ยเมื่อเราฆ่าเขาได้แล้วเนี่ยเรามีโอกาสที่ได้จะ attach arrow นั่นเองนะฮะเมื่อฆ่าเขาได้นะส่วนจินเนี่ยเราจะได้เพียงแค่ hidden microchip เท่านั้นนะฮะสุดท้ายนะฮะก็คือ Hopper นั่นเองนะซึ่งเขาจะเป็นตั๊กแตนที่ค่อนข้างจะหายากนะฮะแต่เขาจะอยู่ใน biome นี้เช่นกันนะครับซึ่งเจ้าตั๊กแตนนี้เขาจะกระโดดไปกระโดดมานะฮะ ยังไม่ทันกระโดดเลยซึ่งเจ้าตั๊กแตนตัวนี้นะฮะจะกระโดดด้วยความเร็วแสงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณฆ่าเขาได้แล้วคุณก็ได้รางวัลอย่างเช่น Shining Hopper Proxy Key นั่นเอง นะครับ ชิเน่ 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 ก่อนที่เราจะพูดถึงม็อบจาก Kamen Rider Zi-O นะฮะเรามาพูดถึงม็อบตัวนี้กันก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดจากเรื่องของ Kamen Rider Amazon นั่นเองนะฮะหรือเรียกว่าเป็น Amazon นั่นแหละนะฮะซึ่งเขาจะ spawn ในทุก biome นะฮะตาม overworld ของคุณนะฮะและ drop string เมื่อคุณฆ่าได้นั่นเองสุดท้ายนะฮะเราไปดูตัวร้ายจาก Kamen Rider Zi-O กันดีกว่าและแน่นอนเลยนะฮะตัวร้ายจาก Kamen Rider Zi-O นะฮะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Another Rider นั่นเองนะโดย mod นี้นะฮะให้ Another Rider เรามาถึง3ตัวนะซึ่งเมื่อฆ่าได้แล้วเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับ Ride Watch ของ Rider นั้นแต่ละตัวแต่ละตัวไปนั่นเองโดยเราจะมี Another Build Another Game และ Another Ex-aid และสุดท้ายนะฮะก็คือไดมาจินนั่นเองนะซึ่งเป็นลูกสมุนของ oma zio นะฮะที่ถูกส่งมาเพื่อทำลายล้างมนุษยชาตินั่นเองนะครับซึ่งเขาจะมีรูปร่างใหญ่ก็จริงนะฮะแต่เลือดของเขามีอยู่ไม่มากนะฮะและเขาจะโจมตีโดยการยิง fireball ใส่คุณนั่นเองนะครับและตัวสุดท้ายนะฮะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคาเมนไรเดอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคของเฮเซอย่าง oma zio นั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาลองใช้พลังของคาเมนไรเดอร์ Zero-One นะฮะคาเมนไรเดอร์คนแรกแห่งยุคเรวะนะฮะมาสู้กับคาเมนไรเดอร์ oma zio นั่นเองนะฮะและดูกันว่าใครนะฮะจะเป็นคาเมนไรเดอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นเองเอาละครับตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยังนะครับที่จะพบกับคาเมนไรเดอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะผมยังไม่พร้อมนะลืมกินแอปเปิลเอาละตอนนี้ครับผมพร้อมจริงๆแล้วที่จะสู้กับคาเมนไรเดอร์ oma zio นะฮะใน 3 และไป โอ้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 เย่เย่เย่โอ้เขาบินได้เขาบินได้เขาบินได้ บินได้แล้วไงอ่ะปิดตุ้ม Carbon Slash ไม่โดนไม่โดนไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรามี attack arrow โอ้โหโอ้โหพี่ฟิวพี่ฟิวฝนตกเลยตอนนี้ Get out get out get out อ๋อจะแตกแล้ว เฮ้ยเขาลงมาตบเขาลงมาตบด้วยตัวเอง Carbon Slash เดี๋ยวกันเดี๋ยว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 แบบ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  โอเค โอ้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  โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพลังของ Zero One คุณต้องใช้พลัง regen แล้วล่ะ regen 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 ปิ้ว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 โอ้แตกไปแล้วแอเทสแอนโรแตกไป อีกสักทีอีกสักทีหนึ่ง เย้ และสิ่งที่เราได้รับตอบแทนมานั้นก็คือ Nether Star 1อัน ใช่แล้วครับ Nether Star 1อัน มันคุ้มตรงไหนเอาละฮะและนั่นก็คือ Kamen Rider Mod นั่นเองนะฮะถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมไปดาวน์โหลดและให้กำลังใจผู้สร้าง mod กันได้นะและก่อนจากไปในวันนี้นะฮะก็ลองสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะฮะถ้าคุณเป็นแฟนโทคุเหมือนกันนะฮะลองคอมเมนต์ว่าคาเมนไรเดอร์ที่คุณชอบมากที่สุดคือคาเมนไรเดอร์ตัวไหนนั่นเองนะสำหรับผมแล้วก็น่าจะเป็นคาเมนไรเดอร์ นะฮะเพราะสีแดงแรง3เท่าใช่ปะล่ะนะ เอาว่าใครชอบนะฮะลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะและเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ bye jump.